ก็รอหลีกขบวนหนึ่งสามหกที่สถานีกลางดงนะครับผม อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่กลางดงนะครับผม ก็รอหลีกรถเร็วหนึ่งสามหกนะฮะ ถึงจะไปต่อได้นะครับผม ตอนนี้ความร้อนระดับสิบเลยนะครับผมโอ้โหแดดเปรี้ยง หน้าเริ่มไหม้นะฮะ <laughs> โอ้โหสุดยอดมากอ๋อมาสักทีนะครับผม รถเร็วหนึ่งสามหกอุบลกรุงเทพนะฮะ ตอนนี้ขบวนที่จอดหลีกอยู่เป็นขบวนธรรมดานะครับผมสองสามสาม กรุงเทพสุรินทร์ จอดที่สถานีกลางดงนะฮะ จากอ่าจอด ตอนนี้ก็ จะสี่โมงแล้วนะฮะจากจอดตั้งแต่ สิบห้าประมาณยี่สิบห้าสามสิบนี่แหละฮะตอนนี้จะสี่โมงแล้ว ก็เสียเวลารอหลีกนะครับผม จากที่เห็นรถจักรเป็นอะตอมนะครับผมอันสตอมนะฮะ หรือนาต้อมนะครับผมที่เรียกกัน รู้สึกว่านี้หนึ่งสามหกจะล่าช้านะครับคิดว่าล่าช้าแน่นอน โอเคใส่ห่วงเรียบร้อยฮะ สี่สองสามศูนย์นะครับผม ก็หนึ่งสามหกไม่จอดกลางดงนะฮะก็จะวิ่งผ่าน นะครับผม เราก็ ถึงเวลาออกได้ ก็ช่วงนี้นะครับผมรางเก่าก็ยังวิ่งได้รางเดียวอยู่นะฮะรางคู่ก็ วางรางไปแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีนะไม่เปิดใช้บริการนะครับ ก็เลยต้องเสียเวลาในการรอหลีกนิดนึงนะฮะ ก็ไม่นิดนะฮะครึ่งชั่วโมงอยู่เหมือนกัน ไปแล้วครับผมสองสามสามออกจากสถานีกลางดง
น้ำไหมคะสิบบาท น้ำค่ะ น้ำไหมคะ สิบบาทค่ะ
สถานีต่อไปปางอโศกนะครับผม ห้าจุดเก้า กิโล